สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานกับ Mazda 2 Skyactiv นะครับ คันนี้ติดตั้งเป็นนะครับโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Laser ในรุ่นของตัว Raptor นะครับ อันนี้วงแหวนครับ ไฟต่ำครับ สังเกตได้นะครับ จุดโฟกัสไฟต่ำตัวแสงนะครับ จะสังเกตที่จุดหน้าเลนส์นะครับหน้าเลนส์พิมพ์เลยครับว่า Raptor นะ ตัวนี้เป็น Bi-LED Laser นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถกันครับ อันนี้เป็นเวลากลางวันนะครับ แสงไฟตัวนี้เป็นเลเซอร์นะครับ สูงครับ สูงเป็น Strong High Beam นะครับ เป็นเลเซอร์ Strong High Beam นะ เดี๋ยวเรามาดูผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ คันนี้ลูกค้าน่าจะเป็นฟิล์มประมาณ 60 นะครับ อันนี้ผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ สูงครับ อันนี้นอกตัวรถนะครับ กับในตัวรถนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ตัวนี้ สว่างขับขี่ปลอดภัยครับผม สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยผมนะครับ ช่างหมี สวัสดีครับ